วิธีกิน TimTam แบบสาวออสคลิปแก้ตัว ถ้าจะกิน TimTam แบบสาวออสให้ถูกต้อง ก็อย่าลืมนมนะคะ นมของมินวันนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเป็นนมจืดที่มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างล่าง เราจะมาลองกินทั้งแบบเป็นนมจืดแล้วก็นมสตรอเบอรี่นะคะ เอา TimTam ออกมาหนึ่งชิ้น เราจะมาลองกินกัน วิธีกิน TimTam แบบสาวออสอย่างที่หนึ่ง กัดตรงหัวค่ะ กัดตรงหัวแล้วกินหัวทั้งหมดได้เลยนะคะ ต่อไปพลิกด้าน กัดที่ตูดค่ะ อืม TimTam อร่อยมาก อย่างที่สามนะคะ คือเราต้องจุ่มนมทุกคน แล้วเราก็ดูด วิธีการจุ่มนมแบบสาวออสนะคะ ก็คือเขาจะใช้ TimTam เนี่ยแทนหลอด อืม อร่อยมาก มันดูดได้